สปอย Attack on Titan ในตอนที่ 137 กับเหตุการณ์สุดช็อกของเอเรนกับสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับเป็นสปอยของมังงะ Attack on Titan ในตอนที่ 137 หากใครนั้นนะครับไม่อยากโดนสปอยให้ปิดคลิปนี้ไป แล้วก็ต้องขอย้ำก่อนแล้วกันนะครับว่ายังเป็นสปอยนะครับที่ยังไม่ได้มีการคอนเฟิร์ม 100% นะครับซึ่งเดี๋ยวไปรอตัวเต็มอีกทีน่าจะวันที่ 9 นะครับซึ่งอันนี้นะครับก็ทำมาชิมรางก่อนแล้วกันนะครับหากใครนั้นรีบในการรับชมนะครับสำหรับสปอย Attack on Titan ก็เดี๋ยวรับชมคลิปนี้ได้เลย แต่ก่อนอื่นที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผม และเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลย ด้วยสำหรับ Attack on Titan มังงะตอนที่ 137 นะครับจากก่อนหน้านี้นั้นนะครับถ้าใครได้รับชมมาจะเห็นว่าทางด้านของอามินกับทางด้านซีกทั้งสองคนนะครับถูกทางด้านยูมิวนั้นถูกดึงเข้ามาในเส้นทางนะครับซึ่งอามินจะเห็นว่าทางด้านของซีกนั้นก็ทำตัวโลกสวยนะครับโดยการที่ว่าทำการก่อปราสาททรายกันอยู่ ซึ่งทางด้านอามินกับซีกนะครับในสปอยก็มีการบอกแล้วว่าทั้งสองคนกำลังพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องความหมายของการมีชีวิตอยู่นะครับว่ามีชีวิตอยู่ไปทำไมกัน เพราะซีกคิดว่าจุดประสงค์ที่มนุษย์นั้นเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ คือการมีชีวิตอยู่การสืบพันธุ์แล้วก็การเสียชีวิตไป ซึ่งในตอนนี้เราจะเห็นว่าทางด้านของอามินนั้นทำการหยิบใบไม้ขึ้นมานะครับซึ่งเขานั้นนึกถึงอดีตของเขาในสมัยวัยเด็กๆนะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกันบ้าง และทางด้านซีกนะครับก็ทำการหยิบใบไม้ด้วยเช่นกัน แต่ใบไม้ที่เขาหยิบมานะครับกลับกลายเป็นว่าเขาเห็นว่าเป็นลูกเบสบอลซึ่งลูกเบสบอลนี้นะครับจะเป็นความทรงจำตอนวัยเด็กของทางด้านซีกตอนที่เขานะครับเล่นเบสบอลนะครับกับคุณทอมคูเซเวอร์นะครับหากใครงงว่าคุณทอมคูเซเวอร์คือใคร ก็คือเป็นคนนะครับที่ครอบครองพลังไททันสัตว์ป่านะครับก่อนหน้าทางด้านของซีกเยเกอร์และเขานะครับก็เป็นคนสอนให้ทางด้านซีกนะครับเล่นเบสบอลซึ่งต่อมาในอนาคตนะครับทางด้านซีกพี่แกนะครับก็เลยใช้การเล่นเบสบอลนี่แหละในการใช้เป็นการโจมตีนะครับในการใช้ไททันสัตว์ป่าของเขาในการจัดการนะครับพรรคพวกของเอเรนนะครับอย่างที่พวกเราได้เห็นกันเลย ที่ดูเหมือนว่าจะปกติสุดๆเลย แต่ผลปรากฏว่านะครับมีการปรากฏตัวขึ้นของคนที่ตายไปแล้วนะครับหลายบุคคลเลยปรากฏอยู่นะครับเบื้องหลังของพวกเขาซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลนะครับที่เคยครอบครองพลังไททันทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับโพโก้ยูมิวกริชานะครับครูเซเวอร์เบลทูธนะครับทางด้านมาเชล ซึ่งพวกเขานะครับก็ทำการยืนอยู่นะครับโดยมียูมิวฟริกนะครับยืนอยู่พวกข้างพวกเขา เมื่ออามินเห็นแบบนั้นนะครับเขารีบตั้งสติของตนเองขึ้นมา และเขานะครับรีบขอความช่วยเหลือนะครับจากบุคคลเหล่านั้น และเหตุการณ์นะครับก็ถูกตัดไปนะครับด้านนอกเส้นทางนะครับที่ทางด้านของอามินกับซีกนะครับกำลังอยู่ในตอนนี้ โดยในตอนนี้นะครับสถานการณ์มันวุ่นวายแบบสุดๆไปเลยโดยในตอนนี้นะครับทางด้านแอนนี่ผู้ครอบครองนะครับไททันเพศหญิง แล้วก็ทางด้านไรเนอร์ผู้ครอบครองพลังไททันเกราะทั้งสองคนนะครับตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันยากลำบากแล้วล่ะครับเพราะว่าทั้งสองคนในตอนนี้กำลังถูกเหล่าไททันนะครับกำลังรุมถึงกันอยู่ จากนั้นเองนะครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นเมื่อทางด้านเบลทูสนะครับผู้ครอบครองพลังไททันมหึมาก่อนหน้านี้นะครับได้ปรากฏตัวขึ้นและก็ทำการช่วยนะครับทางด้านแอนนี่เอาไว้ส่วนทางด้านมาเซลนั้นนะครับก็กลายร่างนะครับเป็นร่างไททันด้วยเช่นกันและก็ทำการช่วยเหลือนะครับทางด้านไรเนอร์เอาไว้ด้วยเช่นกันเล่นเอาทุกคนนะครับกลุ่มพันธมิตรถึงกับตกใจงงเลยแหละครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมบุคคลนั้นนะครับที่เคยมีพลังของไททันอยู่ถึงได้กลับออกมาแบบนี้และพวกเขานั้นทำการช่วยเหลือนะครับทางด้านฝั่งพันธมิตรทำไมกันนะครับไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมนะครับของทางด้านเอเรนนะครับหรือทางด้านยูมิลฟลิกหรือไงนะครับถึงมาช่วยเหลือขนาดนี้และในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยแหละครับว่าทางด้านคุณทอมครูเซเวอร์นะครับเป็นผู้ครอบครองพลังไททันสัตว์ป่าก่อนหน้านี้และเป็นผู้ใช้พลังไททันสัตว์ป่านะครับโดยเป็นไททันหัวแกะนะครับซึ่งเผื่อใครไม่ทราบนะครับว่าคือมีการเฉลยแล้วแหละครับว่าพลังไททันนะครับที่เป็นไททันสัตว์ป่าการที่คนหนึ่งนั้นจะเป็นไททันลิงไททันหมาไททันแมวนั้นมันอยู่แล้วแต่คนคนนั้นนะครับจินตนาการว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไรจึงทำให้แต่ละคนนั้นก็จะเป็นสัตว์ที่มันแตกต่างกันออกไปและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปยังด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับเจ้าหนูกาบินะครับที่หลายคนนั้นอาจจะเกลียดชังเธอนะแต่ตอนนี้เธอคือดีแล้วล่ะโดยเธอนั้นนะครับทำการยิงไททันหัวหมูนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าก็คงจะเป็นอดีตนะครับผู้ครอบครองพลังไททันสัตว์ป่านะฮะและในตอนนี้เราจะเห็นว่าทางด้านของมิกาสะนั้นนะครับได้ทำการเอาตัวนะครับของอามินออกมานะครับจากเส้นทางของทางด้านยูมิลได้เป็นที่สำเร็จและเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นเมื่อทางด้านซีกเยเกอร์อยู่ดีๆนะครับก็ทำการสละนะครับตัวของตัวเองเพื่อทำการหยุดนะครับแผ่นดินที่กำลังสั่นสะเทือนอยู่ในตอนนี้และเขาก็โผล่ออกมานะครับและทำการโบกมือและทันใดนั้นเองนะครับสิ่งที่ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นเมื่อรีไวล์นั้นนะครับสามารถทำตามสัญญาของเขาได้แล้วเขาทำการแก้แค้นนะครับทางด้านซีกเป็นผลสำเร็จโดยการที่เขานั้นได้พูดประโยคสุดท้ายกับทางด้านซีกแหละครับว่าวันนี้เป็นวันตายที่สวยงามแล้วล่ะและทันใดนั้นเองนะครับทางด้านรีไวล์ทำการตัดหัวซีกออกไปนะครับเล่นเอาทุกคนหนึ่งกับช็อกเลยแหละครับว่าไอซีกเนี่ยมันตายง่ายเกินไปหรือเปล่านะครับแต่เป็นอันว่าก็เป็นการสานฝันนะครับของทางด้านพี่รีไวล์เราได้นะครับเป็นผลสำเร็จก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วล่ะและผลนะครับจากการช่วยเหลือของทางด้านซีกนะครับจึงทำให้แผ่นดินที่ตอนนี้นะครับกำลังสั่นไหวอยู่ก็หยุดลงไปนะครับแจนรีบไปที่หัวของทางด้านเอเรนในทันทีนะครับเพื่อทำการหยุดทางด้านของเอเรนและเขานะครับใช้เครื่องตรวจจับระเบิดนะครับทำการระเบิดหัวของไททันออกจากกระดูกสันหลังนะครับซึ่งส่วนกระดูกสันหลังนี้และหัวของเอเรนนะครับพยายามจะต่อกันใหม่แต่ทันใดนั้นเองนะครับทางด้านไรเนอร์เขาทำการไปหยุดเอาไว้นะครับไม่ให้เอเรนนั้นสามารถต่อกลับไปใหม่ได้ซึ่งในตอนนี้เองนะครับเหล่าพันธมิตรทั้งหลายและคนอื่นๆนะครับทำการถอยออกไปนะครับโดยทางด้านพีคได้พูดแหละครับว่าเดี๋ยวไรเนอร์นั้นจะเป็นคนที่ทำการหยุดเอเลนเองไม่ว่าจะต้องสูญเสียเท่าไหร่ก็ต้องทำแล้วก็เป็นการจบลงนะครับด้วยฉากสุดช็อกเมื่อทางด้านของเอเรนนั้นนะครับบนตัวของเขานะครับเริ่มมีระเบิดนะครับระเบิดขึ้นมานะครับอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยและก็เป็นการจบตอนนี้ไปนะครับแบบโคตรจะพีคเลยกับการที่เอเรนนั้นนะครับถูกทางด้านไรเนอร์นะครับทำการยับยั้งเอาไว้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสปอย Attack on Titan นะครับในตอนที่ 137 นะครับซึ่งผมต้องขอย้ำก่อนแล้วกันว่าสปอยตอนนี้นะครับยังไม่ 100% นะครับว่าจะมีส่วนที่ถูก 100% เป็นสปอยคร่าวๆซึ่งตัวเต็มนั้นนะครับจะมานะครับน่าจะเป็นวันที่ 9 นี้นะครับซึ่งเดี๋ยวรอรับชมแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าตัวเต็มหนนี้นะครับผมอาจจะลงในส่วนของ Facebook ก่อนนะครับและเดี๋ยวจะลงในส่วนของ YouTube หากใครนั้นนะครับแบบว่ารีบร้อนในการรับชมจริงๆก็ต้องไปกดติดตามนะครับที่หน้า Facebook ก่อนอันนี้ไม่ใช่แบบว่าเพราะอยากให้คนไปติดตาม Facebook นะแต่เนื่องจากว่า YouTube มีปัญหานิดนึงเป็นเพราะว่านะครับไม่สามารถอัพลงคลิปนะครับเกี่ยวกับไททันได้นะครับเพราะทางด้าน YouTube นะครับคิดว่าผมลงภาพที่มันแบบโหดร้ายเกินไปนะครับก็เขาคงคิดว่าทางด้านของไททันที่ผมลงนั้นน่ะอาจจะเป็นพวกเปรตพวกอะไรแบบนี้นะครับมันดูน่ากลัวไปไงซึ่งก็น่าจะปลดล็อกได้นะครับน่าจะเป็นวันที่9นะครับหรือวันที่10เลยนะครับก็เลยขอแจ้งไว้ก่อนแล้วกันนะว่าถ้าจะดูเกี่ยวกับไททันนะไปดูหน้า Facebook ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะทำการปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะครับแล้วก็ส่งรายงานไปทางด้าน YouTube ก่อนนะครับแล้วจะรีบทำให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนนะฮะทางด้าน YouTube ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมนะครับก็2ช่องทางนี้เลยสามารถกดติดตามได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อไปนะครับและก็อยากจะรับชมเรื่องราวหรือข่าวสารอะไรนะครับเกี่ยวกับ Attack on Titan ก็คอมเมนต์มาซึ่งจะทำนะครับเป็น2เวอร์ชันเลยจะเป็นเวอร์ชันที่มีการสปอยเนื้อหาของมังงะแล้วก็เวอร์ชันที่ไม่สปอยนะครับเนื้อหาอนิเมะก็สามารถรับชมได้2ช่องทางเพียงคุณดูหัวคลิปมันก็จะมีการแจ้งเตือนแล้วแหละว่าไหนสปอยหรือไม่สปอยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวจากลากันไปแล้วขอขอบพระคุณครับ